สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำเค้กช็อกโกแลตครีมสดกันค่ะ เนื้อเค้กจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ราดด้วยครีมสดนุ่มๆหอมๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มทำในส่วนของครีมสดกันก่อนเลยค่ะ เราจะนำวิปปิ้งครีมไปอุ่นให้ร้อนก่อนค่ะ โดยใช้ไมโครเวฟนะคะ จากนั้นนำมาคนผสมกับผงโกโก้ค่ะ ใช้วิปปิ้งครีม สามร้อยกรัมนะคะ พอเราอุ่นให้ร้อนเสร็จแล้ว นำผงโกโก้ใส่ไปได้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลไอซิ่งได้เลยค่ะ น้ำตาลไอซิ่งใช้อยู่ที่ สามสิบ กรัมนะคะ พอคนผสมให้เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ วิปปิ้งครีมถ้าเย็นจัดๆ เวลาเรานำมาตีเขาจะขึ้นฟูได้ดีค่ะ ต่อไปเราไปทำเนื้อเค้กกันต่อเลยค่ะ มาแยกไข่แดงไข่ขาวกันก่อนเลยนะคะ ไข่เราจะใช้ทั้งหมด สาม ฟองนะคะ เราจะตีส่วนผสมของไข่แดงก่อน และส่วนไข่ขาวเราจะนำไปทำเมอแรง แล้วนำมาผสมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไข่แดง สาม ฟอง น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ตีให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ พอไข่เข้ากับน้ำตาลดีแล้ว ใส่น้ำมันรำข้าวได้เลยค่ะ น้ำมันรำข้าวใช้อยู่ที่ แปดสิบ กรัม ตามด้วยนมข้นจืด หกสิบ กรัม น้ำสะอาด เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งเค้กใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใช้แป้งเค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ผงโกโก้ สามสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นร่อนลงไปได้เลยนะคะ โอเคประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตีมือแรงกันต่อเลยค่ะ ไข่ขาว สาม ฟอง น้ำมะนาวเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา วันนี้เราจะใช้น้ำมะนาวแทนครีมออฟทาท่านะคะ ตีให้เข้ากันประมาณนี้ เราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ พอใส่น้ำตาลก็เร่งสปีดได้เลยค่ะ ตั้งยอดแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นนำไปผสมกับส่วนผสมไข่แดงที่เราเตรียมไว้นะคะ ทยอยใส่ประมาณ สาม ครั้งค่ะ พอเข้ากันดีประมาณนี้เดี๋ยวเรานำไปใส่พิมพ์กันได้เลยค่ะ ก่อนใส่พิมพ์อย่าลืมไปเปิดเตาไว้ก่อนเลยนะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ สำหรับถ้วยฟอยล์ในวันนี้เป็นแบบกลมค่ะ เบอร์ สามสามเจ็ดเก้า พี นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ หรือจะซื้อผ่าน Lazada Shopee ก็มีขายนะคะ ใส่ได้หกถ้วยพอดีค่ะ เคาะถาดเบาๆ แล้วใช้ไม้ปลายแหลมไล่ฟองอากาศนะคะ เพื่อความนุ่มของเนื้อเค้กเราจะใส่น้ำรองที่ถาดด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปเข้าเตาอบกันได้เลยค่ะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เค้กก็อบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ช่วงระหว่างนี้เราไปตีครีมสดกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกจากตู้เย็นมาเย็นเจี๊ยบๆเลยนะคะ พอเขาเย็นจัดๆ เขาจะขึ้นฟูได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ไปใส่ถุงบีบกันเลยนะคะ ตอนนี้เค้กเราเย็นตัวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปบีบกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะใส่หัวบีบหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ บีบลวดลายตามชอบได้เลยค่ะ สวยบ้างไม่สวยบ้างไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็จะโรยด้วยผงโกโก้และน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จะทานแบบแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เค้กช็อกโกแลตครีมสด หอมนุ่มละมุนลิ้น มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ทานขนมแล้วอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ